Funggudi Podcast ไม่มีอะไรฟัง ฟังกูดิ Making of เรื่องเบื้องหลังกว่าจะมาเป็นฟอนต์
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านครับ ผมเกมสุพนัทรัตนกุลครับ เป็น content creator จากเพจ In Font Of แล้วก็เจ้าของ Station Funggudi Podcast ครับผม วันนี้ก็จะมาเป็นการเปิด EP 0 นะครับของรายการ Making of เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังคร่าวๆว่า Making of มายังไง แล้วก็จริงๆต้องเล่าให้ฟังด้วยว่า Funggudi Podcast มายังไงนะครับ เดี๋ยวเริ่มที่ตัวรายการก่อน จริงๆตัวรายการเนี่ยคือ Making of เราจะมาเล่าเรื่องของเบื้องหลังการออกแบบฟอนต์ตัวอักษรครับ เพราะว่า Making of เป็นรายการที่ผมในฐานะแอดมินหรือ Content Creator จากเพจ In Font Of เนี่ย ก็อยากจะให้ผู้ที่เขาสร้างสรรค์ฟอนต์ที่เราใช้บนคอมพิวเตอร์อย่างเงี้ยครับ อยากให้เขามาเล่าให้ฟังว่าจุดกำเนิดเป็นยังไง ทำไมถึงออกแบบฟอนต์นี้ขึ้นมา ทำไมถึงตั้งชื่อนี้ หรือเล่าเรื่องราวการสร้างสรรค์ในรายละเอียดของฟอนต์ต่างๆ หรือว่าเรื่องราวที่ยึดโยงอยู่รอบๆตัวฟอนต์นั้นๆ ซึ่งจริงๆแนะนำว่าหากอยากดูรายการนี้ให้ได้อรรถรสนะครับ ดูผ่าน YouTube น่าจะดีกว่า เพราะว่าตอนเนื้อหาปล่อยไปเนี่ย ในพอดแคสต์จะมีแค่เสียง แต่ใน YouTube เนี่ยจะมีบางช่วงบางตอนที่เมื่อเรา mention ถึงรายละเอียดของตัวอักษรใดๆก็ตามที่บางทีมันมองไม่เห็นด้วยสายตา แต่ใน YouTube เนี่ยเราจะขึ้นเป็นภาพ insert ให้ ซึ่งจริงๆการที่อยากทำรายการเกี่ยวกับเบื้องหลังการทำฟอนต์นะครับ เพราะว่าเพจ In Font Of เนี่ยเป็นเพจที่ผมตั้งขึ้นมาตอนที่เรียนน่าจะปี 1 หรือปี 2 ที่สาขาการสื่อสารมวลชนครับ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา จริงๆจบมาตั้งแต่ปี 64-65 แล้วล่ะ แต่เพจนี้ผมก็ยังทำงานอยู่เรื่อยๆ ซึ่งที่จริงๆแล้วมันเป็นแค่งานส่งในรายวิชาครับ ส่งแค่1เทอมแล้วก็จบ แต่ทีนี้เหมือนมันถูกตั้งต้นมาอย่างแข็งแรงด้วย passion ที่เรามีอย่างสูง เพราะผมเองก็เป็นคนแบบชอบและติดตามเรื่องฟอนต์มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ไหนแต่ไรแล้ว แต่ไหนแต่ไรแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าอยากทำเพจที่นำเสนอคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องฟอนต์ เพราะว่าปกติเราจะเห็นเพจเชิงวาไรตี้ที่เล่าเรื่องนู้นนี้โดยเฉพาะอย่างเช่น เพจขอบสนามที่เป็นเพจ วาไรตี้เล่าเรื่องฟุตบอล มันเป็นรูปแบบซึ่งในสายเนี้ยสายฟอนต์เนี่ยยังไม่มีคนทำ เพราะจริงๆเรื่องราวของฟอนต์มันก็มีหลายๆแง่มุมให้เล่า เพราะในทุกๆวันก็จะมีนักออกแบบคนไทยมาสร้างฟอนต์ใหม่แล้วก็ปล่อย สู่สาธารณะใน Facebook หรือในเว็บไซต์ที่เป็น คลังแสงของชุมชนคนทำฟอนต์ในไทยอย่าง f0nt.com อย่างเงี้ยมันจะมีคนเผยแพร่มาเรื่อยๆหรืออย่างเช่น บางครั้งเราก็จะเห็นว่า เวลามีโพสต์คอนเทนต์จาก เพจนู้นเพจนี้ที่ทำคอนเทนต์แจกฟอนต์ใน Facebook เนี่ยโอ้โหยอดแชร์ถล่มทลาย ซึ่งจริงๆบางเพจมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับฟอนต์ขนาดนั้นแต่พอทำโพสต์อย่างนี้มันก็มีคนมาให้ความสนใจไม่แพ้กันกับเรื่องราวอื่นๆที่อยู่ปรากฏอยู่ในเพจ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันมี potential พอที่จะขับเคลื่อนให้กลายเป็นเพจจริงๆใหญ่ๆได้เพจหนึ่งก็เลยเอาเรื่องนี้มาตั้งเป็นเพจที่จะงานส่งอาจารย์แล้วก็พอทำเสร็จปั๊บก็ยังคงทำต่อเรื่อยๆมาถึงตอนนี้ ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลในเพจที่ผมลงจะเป็นข้อมูลที่ผมหาเองเสียส่วนใหญ่ มีครั้งหนึ่งที่ผมทำคอนเทนต์ที่ชื่อว่า5ให้ ซึ่งจริงๆเดี๋ยวจะมีเป็นรายการพอดแคสต์ต่อไปนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมาที่ Making of ก่อน รายการ5ให้เนี่ยเราก็อยากจะเชิญนักออกแบบมา บอกว่าเขาชอบฟอนต์ไหนของตัวเองมากที่สุด5ฟอนต์ ซึ่งคนแรกที่เราทำไปก็คือน้าแอนครับน้าแอนก็คือเป็นเจ้าของเว็บไซต์ font.com ผมรู้สึกว่าข้อมูลที่ได้จากตรงนั้นมันน่าสนใจมากซึ่งจริงๆมันไม่ได้มีพื้นที่ไหนให้คนทำงานฟอนต์มาเล่าเบื้องหลังการทำงานของตัวเองจริงๆจังๆสักทีครับ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่เฉพาะกลุ่มพอสมควร แต่เรื่องเฉพาะกลุ่มนั่นแหละครับที่ผมทำอยู่ผมก็เลยรู้สึกว่าน่าจะทำเรื่องนี้ในเพจของเราได้นั่นเอง ก็เลยมาสู่รายการที่ชื่อว่า Making of ครับ ในทุกตอนเนี่ยเราก็จะเล่าเรื่องถึง1ฟอนต์เท่านั้นครับ โดยเชิญนักออกแบบที่เขาสร้างฟอนต์นั้นขึ้นมามาเล่ากระบวนการตั้งแต่0ถึง100หรือมุมมองที่เขามีต่อ ฟอนต์นั้นๆ หรืออาจจะเชื่อมโยงไปสู่เรื่องราวอื่นๆที่มัน วนเวียนอยู่กับฟอนต์นั้นๆส่วนกำหนดการออกเนี่ยจริงๆต้องบอกว่ารายสะดวกเลยครับเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าจะมี ฟอนต์ใหม่ฟอนต์ไหนน่าสนใจบ้างหรือจริงๆก็จะมีเรื่องราวของฟอนต์ที่อาจจะเคยถือกำเนิดมานานมากแล้ว เอามาเล่าให้ฟังเหมือนกัน หวังว่ารายการนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆคนเช่นกันด้วยนะครับ วนกลับมาที่ station นิดนึงครับ funggudi podcast เนี่ยผมก็มีความกระเฮี้ยนกระหือรืออยากทำพอดแคสต์จริงๆจังๆแต่ก็ยังไม่ได้ลองทำสักที จนมา มีไฟเอาตอนที่ว่างงานนี่แหละครับผมเพิ่งว่างงานเมื่อช่วงต้นปี67ที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกว่าไหนๆถ้าเกิดจะทำรายการพอดแคสต์แล้ว ถ้าเอามาลงในช่องพอดแคสต์ที่อยากทำอยู่แล้วเป็นของตัวเองก็น่าจะดี ก็เลยถือโอกาสเปิดพอดแคสต์ไปเลยครับ ซึ่งจริงๆก็จะมีหลายๆรายการตามมาในอนาคตแต่ก็ ขอให้เป็นอย่างนั้นเหมือนกัน Funggudi Podcast ก็คือชื่อก็กวนๆเลยครับ ผมรู้สึกว่าอยากให้ชื่อมันมีความเหมือนคนอังกฤษพูดอะไรสักอย่างอะแต่มันไม่ได้ไทยจ๋าขนาดนั้น แล้วก็ชื่อมันกวนตีนดี เวลาเอามาตั้งเป็นสโลแกนก็กวนตีนดี Funggudi Podcast ถ้าไม่มีอะไรฟัง ฟังกูดิ อันนั้นก็คือเป็นแนวทางของ Funggudi Podcast ที่อยากจะทำ ก็คือเป็นพอดแคสต์ที่เล่าทุกเรื่องที่อยากเล่า และเล่าทุกเรื่องที่มีเวลาทำ ถ้าไม่มีเวลาทำก็ไม่ทำ นั่นเอง โอเคครับ นี่ก็คือ EP 0 ของรายการ Making Of แล้วก็เป็นน่าจะเป็น EP แรกของสถานี Funggudi Podcast แล้วก็เป็นพอดแคสต์แรกจาก In Font Of เช่นเดียวกัน ซึ่งน่าจะมีอีกหลายๆรายการตามมาครับ ผมถือว่าเป็นพอดแคสต์ใน Funggudi Podcast ซึ่ง X กับเพจ In Font Of ซึ่งไอเพจ In Font Of เนี่ยก็จะมีรายการพอดแคสต์อื่นๆตามมา แต่ก็อยู่ในเครือ Funggudi Podcast ประมาณนี้แล้วกัน ยังไงก็ขอฝากเนื้อฝากตัวผู้ฟังทุกท่านนะครับ ทั้งในนามของเพจ In Font Of แล้วก็ Funggudi Podcast สามารถตามรายการ Making Of ได้ทุกช่องทางของ Funggudi Podcast ทั้ง Spotify และ YouTube ครับผม เสิร์ชชื่อเดียวกันได้เลยครับ FUNGGUDIPODCAST Funggudi Podcast แล้วก็ตามข่าวสารได้ที่ Facebook Page ครับ ตอนนี้ยังมีแค่ Facebook Page เดี๋ยวช่องทางอื่นจะประกาศในเพจอีกทีหนึ่ง Facebook Page Funggudi Podcast ครับ ในชื่อเดียวกันส่วนเพจเจ้าของคอนเทนต์อย่าง In Font Of ก็สามารถไปติดตามได้ มี 2 ช่องทางการติดตามครับ เป็นเพจทั้งใน Facebook และ Instagram ครับ Facebook เนี่ยเสิร์ชว่า IN เว้นวรรค FONT เว้นวรรค OF สะกดเหมือน in front of อะครับ แค่ไม่มีตัว R ชื่อเพจว่า in front of ส่วน IG เนี่ยก็คือ in_font_of in_font_of นั่นเองครับสำหรับใครที่เป็นสายนักออกแบบหรือผู้คนทั่วไปที่สนใจอยากฟังเรื่องราวเกี่ยวกับการออกแบบเบื้องหลังการออกแบบฟอนต์ตัวอักษร เดี๋ยวรายการ Making Of ก็จะมาเล่าให้ฟังอย่างถึงเครื่องแน่นอนครับ เพราะว่าผมเองก็บ้าฟอนต์พอสมควร เรามาบ้าฟอนต์ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับฟังครับผม เจอกัน